พี่น้องครับผมมาลุ้นรางวัลกันเด้อครับผมครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ พี่น้องเนาะที่เขามารับชมรับฟัง แนวทางตัวเลขกับเก่ามาเชียร์ลุ้นรางวัลไปด้วยกันครับผม
มาแล้วก็มาเชียร์
ครับ ลุ้นรางวัลเลขท้ายสองตัวไปน้ำกันครับพี่น้องครับ
มาแล้วทองมาแล้ว
ครับ
ก็อยู่โดน
เอา ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผม
เนื่องจาก เจ้าหน้าที่นะคะไม่สามารถเปิด
อ้าว
ลูกบอลหมายเลขได้นะคะขอเรียนเชิญ
เปิด ตลับบ่ได้ครับผม
เนื่องด้วยอำนาจหน้าที่ในการออกรางวัลนะคะ
โอ้ย
จังไดน้อน้ำเชียบาทนี่ เปิดลูกบอลบ่ออกครับผม เปิดฝาบ่ออก
ว่าหยังเป็นหยังมันแข็ง
ครับ
เดี๋ยวเปิดหาแนวเปิดก่อน
มีหนึ่งอย่างน้อหนึ่งมาแน่นอ
ขาอ่อนอยู่อะไร
ครับ
ท่านประธานได้ทำการเปิดลูกบอลหมายเลขขึ้นมา
เปิดแล้ว
เปิดแล้วครับผม
ลูกเนี่ยมันแข็ง
ลูกบอลหมายเลขภายในเรียบร้อยแล้วนะคะสามารถทำการออกรางวัลท้าย
ลุ้นรางวัลนำกัน เลข ท้ายสองตัว
ได้แล้วค่ะ รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออก
เฮ้ตึมเลยบ่พี่น้อง
แปดเจ็ด แปด
แปดเจ็ดอีหลี
โอ้ แปดเจ็ด
เถือก
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหก
เลขออกแปดเจ็ด เออ ซื้อได้แปดเจ็ด
ซื้อตัวผู้ไม่ออกนามพร้อม
โอ้แปดเจ็ดเลขออกแปดเจ็ดพี่น้อง
ป้าเท่าถูกแล้วไม่ต้องถามหา
ตัวรางวัลเลขท้ายสามตัว
เฮ้ยกับพี่ตัวกันบ่
ด้วยรางวัลเลขท้าย
แมน
เออ
สองตัวออกไปครบ
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
ไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง
ป้าพี่น้องเลขกับบ่อยู่ไกลปานใด
แปดลางอีหลี
รางวัลข้างเคียงรางวัล
อัน ผ้าป้าก็มีอยู่ในหันที่แปดเจ็ด
แปดเจ็ดอีกเรียกป้าป้าอีก
แมน โอ้ยพี่น้องเนาะ
แสนบาท
ใส่เลขบนย่างหักเลยแปดเจ็ด เอาไปลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันครับผมเอานี่ข่าวข่าวเบิ้ง
ได้ลูกบอลประจำหลัก
อ่าถูกแล้วไม่ต้องถามหาอีกแล้วน้ำเชี่ย
สองงวดแล้วค่ะ
<laughs> ว่าหันศูนย์หกหกศูนย์
นะคะได้
น้ำเจียเต็มเต็ม
หมายเลขสามค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลัก
แปดเจ็ด ไม่ออกนามอีก
ไม่ออกน้ำ
พันค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
คุณสำเริง
กอมาเชียร์เบิ้งของกอมาเชียร์กัน
ทาที่ปรึกษาสหภาพแรงงาน
พี่ประกาย
โอ
รัฐวิสาหกิจ
เต็มเต็ม
้เต็มเต็มครับพี่น้องเนาะเต็มเต็ม
ประเทศไทยค่ะ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับ
เท่าเท่า มาเบิ่งผลงาน
เลขล่างเจ็ด
มาเบิ่งผลงานเฮา งวดแรก
เอาเลขดับมาตัด
แมนนี่
เข่าเลยครับพี่น้องมา
เขาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เพิ่นแนะนำเนาะ
เมียน
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเพิ่นว่าเท่า
ได้ลูกบอลประจำหลักพันค่ะ
ดับเอาอยู่ อาจารย์สมชาย
เพิ่นออกตัวกลับ
แปดตัวเดียวเนาะ
ประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมา
อืม
โอ้ครับผม
ใหม่แล้วนะคะได้
เลขล่าง
หมายเลขห้าค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบค่ะคุณพรหมกรพรหมขันแก้วค่ะผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
ออกแปดเจ็ดเด้อครับพี่น้อง เลขล่างออกแปดเจ็ด เต็มเต็มครับผมพี่ประกาย ครับ แม่เพิ่นให้เลขมีที่มากทมครับผม
จะทำการเสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
เลขล่างแปด กับหนึ่ง เอามาลุ้นเลขบนกันครับผม ครับ เลขล่าง แต้มกับเขาครับพี่น้องเนาะพี่ประกายเอาเดี๋ยวไปลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันครับผมเอา
ทั้งหกหลักค่ะ พฤษภาคม
มาลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันครับพี่น้องเนาะ แปดเจ็ดว่างัน
ที่ออก
เลขบน
สองห้าหนึ่งสามศูนย์เก้า สองห้าหนึ่งสามศูนย์เก้าฟังอีกครั้งค่ะ
ศูนย์เก้า
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมพุทธศักราชสองพัน
ศูนย์เก้า
แม่เอฟ
ห้าร้อยหกสิบแปด
ซีบอกโทรมาบอกว่าให้ซื้อศูนย์เก้า
ซื้อศูนย์เก้านะ
ห้าหนึ่ง
เฮาซื้ออยู่
ศูนย์เก้า
โอ้เพิ่นว่าอันที่ว่า
ว่าฝันว่าผู้เฒ่า
ผู้ผู้เฒ่าศูนย์เด้
ผู้เฒ่าศูนย์ให้น้ำเชี่ยเอาเลขให้
รางวัลค่ะ เลขที่ถูกรางวัลคือ
สามศูนย์เก้า
สองห้าหนึ่งสามศูนย์แปด
สามศูนย์เก้า
สองห้าหนึ่งสามศูนย์แปด
ฟาดซื้อศูนย์แปด
เท่าศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
สาม
ศูนย์อยู่บนอีหลี
อืม
สองห้าหนึ่งสามหนึ่งศูนย์
สามศูนย์เก้าครับพี่น้องเนาะเลขบนได้ไปเบิ่งกันครับผม เชี่ยพี่ประกาย
เท่า โอ้ยเพิ่นโทรมา เลขรางออกค่ะท่านผู้ชมเพิ่นดีใจหลาย
ครับสมกับพี่น้องถามหาแล้วก็ล่อค่อยเด้อครับผม
อืม
แต่ทั้งแปดเจ็ดทั้งเลขแต้มน้ำ หลักหน่วยเจ็ดอีก
บอก ลูกพี่เพิ่นถามว่ามีคนถามหาเพิ่นบ่เพราะว่างวดก่อนหลุดจังซี่นะ
แม่น
ค่ะ
มีมีครับผม สมกับการ
บ่มีเองใดเพิ่นนั่น
รอคอยเพิ่นกับถือว่าเป็นนางเอกอ่านางเอกประจำช่องอยู่แล้ว
เพิ่นมี เอฟซีแล้ว แม่นนางเอกประจำช่องน้ำเก่ามาเชียร์
ครับ
แม่ก็ทมประจำช่องน้ำเชียร์ค่ะ
ครับ นี่แหละครับผมพี่ประกาย เด็กกำลังวันเพิ่นเพิ่นมาน้ำน้ำเก่าสาม
เดี๋ยวเถ่า
ฮะ
พี่ต้อย เพิ่นให้เจ็ดกับหนึ่งข่อยบ่ได้ลง
อ๋อ
นางเอกประจำน้ำเชียร์
ครับ
ลืมค่ะท่านผู้ชมลืม
พี่ต่อย
พี่ต้อยกับพี่ประกายนี่ค่ะ
เอา แปดเจ็ดตรงๆครับผม
มีคนถามหาหลายเท่านี่
โอ้เลขแต้มเพิ่นเนาะ
อืม
แต้มห้า
เลขแต้ม โอ้สุดยอดค่ะ
ครับ ติดตามได้ครับพี่น้องเนาะก้าวมาเชียร์
ตอนเขาเฮาก็ส้มเซยเซียนเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
น้ำเชียกับกองมาเชียก็บ่อยากเห็นที่ว่าอันเฮาส้มเซยแล้วว่าว่า อัน ย่องคักเนาะอันแม่
อ่า
เอ้า
ธรรมดาครับผมเป็นเรื่องธรรมดาได้ครับผม
อืม แม่นเลขเพิ่นเข้าเนาะค่ะท่านผู้ชม
เขาก็ชมเชย พี่น้องซี่ก็ติดไว้
ค่ะ ผู้เพิ่นบ่เข้างวดหน้าเพิ่นก็เข้าดิบาดนี้
แมน
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ถูกหลายเด้เฒ่า
ครับ
ผู้ใดเนี่ย
เผลอบ่ได้ยังวันนี้ผู้ใหญ่ใจดีนี่
เอางวดก่อนหลุดบ่
แมนหมดก้อนมาตัวเดียวว่าถ้าจำบ่ผิด
หัวก็หลุดงวดเดียวบ่เฒ่า
ครับ งวดนี้มาสามตัวเลย
อืม
ศูนย์ไอ้สามศูนย์เก้าเลยนะหัน ก็มีจับวินกับเก้าศูนย์
เอาเลข ดับมาตัดเอา
ครับ
นี่ค่ะ
นี่เพิ่นมาใหม่นี่ครับผมเลขมีที่มากทมเพิ่นให้ลางแปดกับหนึ่ง
แถมหลักสิบบนแปด
อันนี้ว่าเขา
อืม
เขาแต่ลาง
หนึ่ง
หนึ่งไอ้แปด
หนึ่งกับแปดเนาะเพิ่นเน้นหนึ่ง
ครับผม แม่ เอฟ ซี น้ำอูนครับผม งวดนี้กอดข้อกันครับผม
โอ้ เพิ่นบ่ประกบเนาะ
แม่นถือว่าถือว่าเลขเด่นติดลางคนสุดยอดด้วยกันนะครับผมขอติดไว้
ค่ะ
นี่อีกสำนักหนึ่งครับผม
โอ้
ผู้ใหญ่ใจดีนี่ก็หลักสิบล่าง นี่ก็มานำกันอีกครับผม
อืม
ครับ สี่เจ็ดแปด เอา พ่อกลับมาแล้วครับผมสายวิ่ง
ฮ่าอีพอมาแล้วบาดนี้
ครับนี่ว่ามันเจ็ดกับแปดเนาะจะได้เฮ่เต็มสองตัวเลย
ค่ะ
เจ็ดกับเก้า
โอ้เพิ่นหลุดต่อเนื่องกัน
สองหมวดป่ะ
สองหรือสาม
อ้าว
นี่ล่ะค่ะ
น่าจะสองหมวดสามหมวด
เอา
สายวิ่งได้ครับผมประกบเพิ่นกะเฮ็ดเป็นข้อมูลไว้ซื้อเพิ่นเพิ่นจะวิ่งอย่างเดียว
แต่ว่าแฟนคลับพอเพิ่นมีแล้วเด้
ครับผม
ค่ะเพิ่นก็สู้ไปนำกัน
เอางวดนี้ได้ครับผม
ค่ะ
สี่ตัววิเศษหลุดครับพี่น้อง ดับบนล่างสามเอา อนุโลมให้ครับพี่น้องนะไปลักลอย <laughs> ครับถือว่าอยู่ได้เลย
อืมมันมัน
ครับแมน
เอฟ ซี บ่ค่อยมองไปดอก
แมนที่เน้นจะสิบหน่วยเท่านั้นแหละครับผม
ค่ะ อืม
ครับ ครับสาม
เกือบแล้วปู่
นี่เลขมีทีมาปูนี่มาเสานี่ครับผมแต้มเดียวครับพี่น้อง
โอ้
เพิ่นได้แปดหกศูนย์พี่น้องตัดเด่น
หรือว่าเขาเจ้าตัวปู่อีก
เพิ่นว่ามาบ่ตัวเดียวนี่บ่ตัว
เตี้ย
ป้าแต้มเดียว เสียดาย
เอาเท่าที่เพิ่นโทรบอกเฮาบอกให้ซื้อศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์สามสามศูนย์เพิ่นก็ให้งวดนี้แปดหกกับ แปดสามดิล่ะ
แม่นแต้มเดียวคือกัน
โอ้ยเบิ่งอันนี้ก็แต้มเดียวอันนี้ก็แต้มเดียว
ครับ ปูอารมณ์ดี สูตร สูตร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 แรกอันดับอยู่ตลอดเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
สูตรแรก
สูตรที่น้ำเชี่ยลงค่ะ
แม่น สูตรที่สองสูตรที่สามนี่ บ่ค่อยมั่นใจปานใดเด้อครับพี่น้อง
สงสัยสิเบรกแล้ว
ครับเอาเร่งเป็นแค่สูตรเดียวพอเนาะ
เนาะเอาสูตรที่น้ำเชี่ยลงดีกว่า
ครับผม ครับ
ค่ะ สูตรที่น้ำเชี่ยลงตัวเดียวก็คือเก่า
ครับ
กับหกบ่เท่า
แม่นเก้ากับหก
ค่ะ เอ่อล่างนี่ต่อเนื่องกันสองงวดเลยเด้
แม่น
ค่ะ
เลขบนสายลึกลับผลล่วงลางได้ครับผมแปดเจ็ด ครับ
อืม
นี่ครับพี่น้องเที่ยวงวดนี้กอดข้อกันล่วงลางนี่ ก็มาเชื่อตอนแรกเห็นเป็นเลขบนรางพอได้คุยกับพอเพิ่นว่าบนอย่างเดียวงวดบ่หันมาแปด
อืม
งวดนี้กอดข้อกันล่วงลางนี่ต้องเฮ็ดกันบนรางเลยครับพี่น้องเลขบ่หลายคู่
สี่ตัวมาครบบนล่าง
แม่น
อืมพ่อเอาอยู่เด้พอ
สออุบลนี่ครับผมพ่อเอา เอาพ่อนอนหน้าครับผมอย่ามองขามเด้อครับพี่น้องอย่าเผลอ
อืม
เก้าศูนย์
บนตัวนี้เถอะ
ครับ น่าจิ โบกีสำนักแล้วครับผมเก้าศูนย์นี่ครับ
โอ้ยหายาก
มีพอแล้วครับผมเก้าศูนย์
โอ้ย
นี่ครับพี่น้องเนาะเฮ็ดจังได๋จึงดึงออกได้เลขเข้ามาอีกแล้วสามศูนย์เก้า
มันมัน
มันมันหลายตัวคือว่า
อืมมันหลายตัว
เพิ่นเข้าเก้าเด้อครับผมตัวเด่น
ถ้าถ้าอาจารย์ได้แถวละสามสามสามก็พ่อสิ
ครับ พอเพิ่นดึงมาตั้งแต่ก็ดึงมาบ่ถูก
อืม มันหลายเพิ่นสิดึงเพิ่นแต่เพิ่นก็ดึงบ่ออก
ครับ แต่ว่าเลขมีที่มาเพิ่นนี่แหละครับผมเต็มเต็มได้งวดนี้
โอ้ อาจารย์เอามาแต่ไสเนาะนี่
เก้าศูนย์เพิ่นก็มีที่มาให้กัน
โอ้แน่นอนเหรออาจารย์แม่
ครับสี่คู่
ควายจังซี่ล่ะอาจารย์นี่
ครับ เน้นๆจังซี่เลย
อืม
เลขดับนี่รู้สึกว่าสิเอาอยู่ เห็นชัดๆนี่สองงวดแล้วครับผมนี่
ดับล่างศูนย์
ดับทุกหลักหนึ่งกับสี่ นี่ครับ
อ๋อเพิ่นดับหลักตัวนี่
แม่นดับเป็นหลักแต่ว่าดับทุกหลักนี่คือหนึ่งกับสี่
อืม
บนอย่างเดียว เอาไว้ตัดเลขเนาะน้ำเชื่อ
แม่น
คุณลุงลอตเตอรี่งวดนี้มาศูนย์นะครับผม
มาศูนย์
ครับ
มีแต้มเดียว
แม่น นี่ครับผมสถิติของผู้ใหญ่ใจดี นี่แหละครับผม ว่าหันเพิ่นกันลุด แต่ว่าเบิ่งผลงานที่ผ่านมาได้ครับผมเขาต่อเนื่อง ครับเดี๋ยวก็มาเชียร์สิฝ่าวลงไห้เด้อครับผมเพิ่นสิ ส่งไห้มาช่วงต้นๆงวดนี่แหละครับผม
ค่ะ
ครับอาจารย์สายบุญโอ้มื้อเช้านี่เพิ่นโทรมาว่าผู้เฒ่าสองคน มาขายปลาให้เพิ่นสองตัวเชียร์
มันก็แปดสองแล้วเนาะแปดสองกับเจ็ดสอง
แปดสอง เจ็ดสองแปดศูนย์เจ็ดศูนย์เสียดายครับผม
อืม
ตั้งแต่มาแปดเจ็ด เอา
คือว่าใครให้เจ็ดตัว เจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะ
ปลา ครับอยู่ใกล้ๆครับผมเลข
โอ้ยของน้ำเชี่ยกะผู้เฒ่าเขียนให้หนึ่งแปดศูนย์เนาะโอ้ย
แม่น
แต้มเดียวกัน
ฝัน ครับผมผม พ่อเซียนพรมนี่ก็มาครับผมวิ่งล่างหนึ่งกับเจ็ดครับ แต่ว่าเลขดับบนเพิ่นล้วนนี่หลุดครับผมศูนย์เอาไม่อยู่ ลอยมาไล่กองมาเชียร์นี่สุดยอดเด้อครับพี่น้องนี่ นี่ครับผม เผลอไม่ได้ครับพี่น้องเนาะสูตรร้อยมาไล่ครับ เอาครับพี่น้องครับผมกะ สู่กันต่อครับพี่น้องเนาะไม่ว่าจะเป็นแนวทางอของเซียนที่เพิ่น อ่าหลุดไปครับผมเพิ่นก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาได้ครับผมเลข แล้วก็เซียนที่เพิ่นให้แนวทางแม่นๆครับพี่น้องเนาะก็ติดเพิ่นไว้ให้เก่าครับผมตามติดตามต่อเช่นเคยสูตรเพื่อเดินยาวครับพี่น้องเนาะเดินดีสี่หางวดสามงวดสี่งวดก็ อ่าเป็นผลเป็นกำไรครับพี่น้องตามติดตามต่อเช่นเคยก็ดีใจครับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมก็ติดไว้ครับผมแนวทางตัวเลขบ่ว่าจะเป็นน้ำเชียเก่ามาเชียหรือว่าอูน้ำชัยครับพี่น้องเนาะมื้อแรกนี่ก็อย่าลืมเด้อครับผมน้ำเชียร์พารวยครับพี่น้องเนาะช่อง YouTube น้ำเชียร์พารวยครับผมตำเล่ากัน อ่ารวยกันต่อครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปเป็นข้อมูลให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเดี๋ยวก็แสดงความดีใจครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมส สามศูนย์เก้าแปดเจ็ด ครับผมที่ก็ติดน้ำเชียร์เก่ามาเชียร์กะคงจะบ่ผิดหวังแล้วครับพี่น้องเนาะแปดเจ็ดตรงๆสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เด้อครับพี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งสุขูสุพ้นมีโชคมีลาภไปน้ำกันอีกครับพี่น้องเนาะหนึ่งมิถุนายนหกสิบแปด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ